กิจกรรมฉลองครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire ก็สวัสดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อ่าวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆนะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกเจ็ด นะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ได้ทั้ง skin ปืน แล้วก็หน้ากาก ice wall แล้วก็ตัว skin skin ใหม่นะ ซึ่งเป็น skin ที่โคตรโหด เออ เป็น skill ดีกว่า ต้องเรียกว่า skill ดีกว่า ไป ไปรับชมกันเลยครับน้องๆ จัดไป อ่ะ อันดับแรกนะ เราก็ถ้าสมมติว่ามันมาหน้านี้เราก็กดที่เลขเจ็ดมุมซ้ายเลยนะครับ อ่ะ ก็มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นรางวัล login ซึ่งมันยังไม่เปิดนะ ก็จะมีภารกิจพิเศษ แล้วก็กิจกรรมส่งต่อ แล้วก็ peak เก่านะครับ เราก็แตะที่เข้าร่วมเลย อ่า พอแตะที่เข้าร่วมมานะครับ อ่ะ อันแรกมันจะไม่ไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เดือน ห้า หก ฉันเล่น Free Fire ครั้งแรก อ่ะ โอเค มันก็จะบอกว่าพี่เนี่ยเล่น Free Fire ครั้งแรกเมื่อวันไหน เราก็มาดูภารกิจประจำวันเลยนะครับ ชึบ คลิกที่ภารกิจประจำวัน ซึ่งพี่ทำไปหมดแล้วนะ พี่ต้องบอกงี้ว่าพี่ทำไปหมดแล้ว ก็มันจะได้ทั้งหมดเนี่ย แปดสิบ โทเค็นนะครับ ประมาณ ประมาณวันหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ แปดสิบ โทเค็น เราก็ทำให้ครบนะครับ มาดูอันแรก login หนึ่งวัน เล่นครบ สี่ เกม เล่นครบ สอง เกม เล่นครบ แปด เกมนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ตกประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โทเค็นนะ อ่ะ พอเรารับหมดแล้วปุ๊บ เราก็มาดูภารกิจพิเศษนะครับ อ่ะ ตรงนี้พี่ก็รับไปแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ภารกิจพิเศษนิดนึง ภารกิจพิเศษเนี่ยก็พี่ก็ทำหมดแล้วอีกเช่นเคยนะครับ ไปที่พีคในความทรงจำเราก็จะต้องไปที่พีค เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้งานเสียงสะท้อนจากเพื่อน เสียงสะท้อนจากเพื่อนเนี่ย ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันคืออะไร เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นคลิปให้อีกเช่นเคยนะ ซึ่งไอตัวเสียงสะท้อนจากเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเราต้องวิ่งไปใน map นะ เราต้องดูใน minimap ของเราอะนะ มันจะขึ้นเป็นจุดเขียวๆ เราก็จะต้องวิ่งเข้าไปเก็บ พอเข้าไปเก็บปุ๊บ มันก็จะให้กดใช้ มันก็จะขึ้นเป็นรูปตัวละคร อ่า ตัวละครในกิจกรรมเนี่ยขึ้นมา แล้วก็พอเราคุยเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอเทมที่มัน drop เออ โอเค สังหารศัตรูหนึ่งคนใน peak ความทรงจำนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สร้างความเสียหาย หนึ่งพัน damage ก็คือเราต้องเข้า warp นะ ไปที่หอเกียรติยศหนึ่งครั้ง อ่ะ เราก็ต้องไปหอที่เกียรติยศ แต่ที่ที่เด็ดเลย ใช้แก่นกระโดดครบรอบหนึ่งครั้ง ไอ้แก่นกระโดดเนี่ยคืออะไร พี่จะขึ้นให้คือจะบอกว่ามัน มันมีสองแบบนะครับน้องๆ คือเราจะต้องวิ่งหาใน map ใน map ก็คือมันจะไม่ขึ้นนะ มันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์อะไรเลยนะ ไอตัวแท่นกระโดดอะกับอีก อีกอันนึง อีกอันนึงเนี่ยเราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับ อ่า เครื่องร่อนแล้วเราก็กดที่บวกไปเลย นำเครื่องร่อนของคุณไปที่หอเกียรติยศหรือบินออกจาก mini peak ก็คือพี่เดา พี่เดานะครับว่าในการที่จะใช้เครื่องร่อนเนี่ย คือเราจะไม่ต้องไปที่หอเกียรติยศนะ ก็คือไอตอนที่เราลงมาแล้วเข้าวาร์ปอะที่มันให้ใช้ลูกซองเนี่ยเรากดวาร์ปออกมาเลยแล้วก็บินออกมาได้เลยนะครับพี่ว่าเนี่ยน่าจะใช่นะเออ ซึ่งพี่เนี่ยพี่ก็ลอง test แล้วแต่มันดัน test ในรอบเดียวกันไงพี่ก็ลองวาร์ปออกมาโดยที่ไม่ไปหอเกียรติยศไม่ได้ไปแลกปืนอะนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือพี่ก็วิ่งหาแท่นกระโดดก็วิ่งหาแท่นกระโดดจนเจอนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นแท่นกระโดดให้ดู แล้วก็อาวุธในความทรงจำหอเกียรติยศนะแล้วก็รับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หนึ่งครั้งรับเวกเตอร์หนึ่งครั้งรับ เอ็ม พี สี่สิบ หนึ่งครั้งรับกอซ่านะซึ่งในการที่เราเข้าทุกครั้งที่หนึ่งครั้งที่เราเล่นนะเราก็รับสองกระบอกไปเลยพี่ก็ทดลองแล้วแลกสองกระบอกเออพี่ก็แลกทีละสองกระบอกสองกระบอกก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้าโทเค็นนะก็เอามารวมกันก็จะได้แปดสิบโทเค็นซึ่ง พอได้แปดสิบโทเค็นปุ๊บเราจะไม่สามารถปลดล็อกกล่องได้นะครับเราก็ต้องมาที่นี่ก่อนเลย เออมันจะให้ไล่ปุ๊บอ่ะมาที่ศูนย์หนึ่งนะครับมาที่กล่องแรกยี่สิบห้าโทเค็นปุ๊บมันก็จะขึ้นเนี่ยมหาเทพไอวอลเราก็จะต้องเลือกนะว่าการกระทำการกระทำใดที่โดดเด่นที่สุดของคุณเออเราก็เลือกสิ่งที่เราชอบไปแล้วกดยืนยันปุ๊บมันก็จะมาเด้งหน้านี้พอเด้งหน้านี้ปุ๊บเรื่องตลกปุ๊บมันก็เหมือนแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนแบบความทรงจำอ่ะมันเป็นเหมือน story ของเกมด้วยนะแล้วก็มีดนตรีให้ฟัง ดนตรีคือฟังแล้วจะร้องไห้พูดตรงๆเลยพี่เพิ่งจริงๆแล้ว Free Fire เนี่ยเปิดมานานแล้วพี่เล่นช่วงปีแรกแล้วพี่ก็เลิกไปพี่ก็ไปเล่นเกมอื่น แล้วพี่ก็กลับมาเล่นพอกลับมาเล่นปุ๊บก็เออเซอร์ไพรส์จริงแล้วดูฟังเสียงนะครับ อ่ะมันก็จะให้อัพไปเรื่อยๆนะซึ่งโทเค็นเนี่ยจะอยู่บนมุมขวาบนนะครับเออ โทเค็นก็จะอยู่มุมขวาบนนะแล้วก็เราก็กดเลื่อนไปที่ลูกศรขวาเลยมันก็จะขึ้น story ให้เราเปิดอ่ะค่อยๆเปิดอ่ะเอาโทเค็นด้านบนเนี่ยมาเปิดพี่ก็เลือกเป็นลูกซองอันเนี้ยมันก็จะให้เลือกปืนที่เราชอบก็จะมีกอซ่ามีอ่าอะไรนะ เอ็ม พี สี่สิบ มีเวกเตอร์เป็นปืนในตำนาน อ่ะพี่ก็เลือกอันนี้ แล้วดูเสียงเพลงดิ พี่อยากให้ฟังเสียงเพลงมากเลยคือมันแบบ มันเศร้ามากอ่ะมันเศร้าแบบ ปนความคิดถึงอ่ะเออน้องๆว่าไงบ้างอ่ะยังไงก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับพี่จะได้มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆอ่ะแล้วเราก็กดถัดไปเลยครับอืม อ่ะ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยตัวละครที่ฉันชอบก็จะขึ้นเป็นไคลอสกับตัวที่พี่เล่นอยู่นะเออด้านด้านซ้ายมือแต่พอมา ภารกิจต่อไปพี่ก็ยังปลดล็อกไม่ได้นะเพราะว่าตัวโทเค็นพี่นะไม่ครบต้องน่าจะเก็บพรุ่งนี้นะครับอืมวันนี้ก็เก็บไปได้แปดสิบโทเค็นนะ เออดูสิ ก็กิจกรรมเนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับมีภารกิจพิเศษกับภารกิจรายวันนะก็มีสองภารกิจนะครับเออแล้วส่วนรางวัลตัวนี้ก็รางวัลสูงสุดก็จะเป็นอันนี้ โอเค ก็เป็น skin นะ skill ก็สถานะ skill ก็ปล่อยพลังคลื่น sonic ไปข้างหน้าระยะทาง ร้อย เมตรนะครับ เมื่อกระทบกับ ice wall จะเกิดการระเบิดและการทำ damage ห้าร้อย damage ต่อวินาที ในระยะ สี่ เมตร เป็นเวลา หก วินาทีโคตรโหด skill โหดจัด cooldown สี่สิบห้า วินาทีถึง สอง skill สามารถ recharge ได้ พกไปแทนปืนได้เลยอ่ะ เออ เอาจริงๆ ดูดิ เออ แล้วเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ เจ็ด ปีด้วยนะครับ ก็ภารกิจอันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ พรุ่งนี้พี่ก็น่าจะมาอัปเดตให้ดู ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะใกล้ใกล้สำเร็จภารกิจแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สาม สี่ หรือ ห้า วันประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ แปด แปดสิบ แปด ห้า สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ ก็ไม่ใช่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ สามวัน แปด สี่ สาม สอง ก็ตกประมาณ สี่ วันก็จะได้ตัว skill นะครับ skill ลูกไฟนะ เออ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฟังดนตรีของ Free Fire ไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยก็น้ำตาจะไหลจริงๆ <laughs> เออ มันซึ้งมากอ่ะ มันเป็นดนตรีที่แบบซึ้งมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย